สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการใส่ฐานตั้งให้กับ PS5 นะครับ เวลาเราได้ฐานตั้งมามันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ให้เราหมุนหมุนนะครับ ปึ๊บเนี่ยครับ เราจะเจอน็อตอยู่อันหนึ่งข้างล่างนี้นะครับ ให้เรางัดมันออกมา ออกมาสิ เฮ้ยไม่ออก โอเค จากนั้นเนี่ย เราก็มาดูที่ ข้างใต้ของเครื่องนะครับ มันจะมีจุดกลมๆอยู่เนี่ย ให้เราแกะมันออก โอ้โห เครื่องหนักมาก เนี่ยแกะมันออกงี้ ส่วนนี้ก็โยนทิ้งไปเลยนะครับ แล้วก็ จากนั้นเนี่ย ให้เรา ปรับ ฐานให้มันอยู่ในลักษณะแบบ ตรงตรงอย่างนี้นะครับ แล้วเราก็เอาเครื่อง นี่เอาด้านหลังนะครับ วางไว้ตรงนี้ เข้ามา นี่มันจะ ล็อกพอดีเลย ล็อกแบบนี้เลย นี่นะครับ ล็อกอย่างนี้เลยนะ จากนั้นปุ๊บเราก็ เอามันขึ้นมา พอดีว่า
อะไรดำ
ไอ้นี่นะ ขึ้นมามันจะมีจุดตรงนี้ ผมมองไม่เห็นละ นี่แล้วเราก็หมุนเข้าไป ตรงหรือเปล่าก็ไม่รู้ ถ้าตรงก็แล้วก็ หาเหรียญบาทเหรียญ10มาหมุน ครับ หมุนให้สนิทนะครับ หมุนให้ แน่นนะครับ หมุนให้แน่นเรียบร้อยแล้ว จากนั้นเราก็จับตั้งได้ตรงนี้ก็ไม่ต้องกลัวหล่นละ นี่คือวิธีการ ใส่ฐาน PS5 นะครับ ขอบคุณที่ รับชมนะครับ สนับสนุนโดย น้ำดื่ม ผลไม้ดิ้งเลิฟ
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ